บนผืนแผ่นดินไทยของเรานี้ยังมีหลายแห่งที่ห่างไกลออกไปโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐให้การควบคุมเข้าไม่ทั่วถึง ดังนั้น สังคมจะมีความเป็นอยู่อย่างแตกต่างกันกับในเมืองซึ่งเจริญแล้ว และบางครั้ง ก็ต้องใช้มาตรการกติกาเถื่อนตัดสินกันเองตามแต่สถานภาพความเหมาะสม ห่างจากตัวอำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ลึกเข้าไปในเขตป่าสงวนแห่งชาติตำบลเขาขีริศอันเป็นแดนทุรกันดารซึ่งมือกฎหมายเอื้อมเข้าไปไม่ทั่วถึงหมู่บ้านหนองขามก็เช่นเดียวกันถ้านับจากระยะทางจากตัวอำเภอไปตามถนนลูกรังและดินเปล่าประมาณร่วม30 กิโลเมตรนั้นเป็นพื้นที่ซึ่งเรียกว่าดงหมายถึงหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลความเจริญนั่นเองบริเวณดงแห่งตำบลเขาขีริศเคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่าไม้ธรรมชาติอยู่ในการควบคุมดูแลของกรมป่าไม้ ซึ่งต่อมา ย้อนหลังเพียงไม่กี่ปีก็ถูกราษฎรบุกรุกเข้าไปจับจองหักล้างถางพงเป็นที่ทำกินผู้คนหลั่งไหลเข้าไปจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของที่ดินทำกินเหล่านั้นป่าไม้ที่เคยอุดมสมบูรณ์ถูกทำลายย่อยยับด้วยการตัดโค่นแปรรูป และโค่นเผาถ่าน จนที่ดินบางแห่งกลายเป็นผืนนาและที่ไร่แม้ว่าจะไม่มีกรรมสิทธิ์การครอบครองที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่การครอบครองเป็นเจ้าของที่ดินทำกินนั้นก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ดินในราคาตามปกติ และบางครั้งก็มีการแย่งชิงกันอย่างป่าเถื่อน ด้วยการฆ่าทำลายชีวิตผู้เป็นเจ้าของ นิยายชีวิตและเรื่องราวของคนในป่าดงนั้น ไม่ค่อยจะปรากฏออกมาสู่สังคมภายนอกมากนักเพราะความเลวร้ายทุกอย่างเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็จบสิ้นกันไปเหมือนกับว่าความเลวร้ายที่เกิดขึ้น เป็นเพียงปรากฏการณ์ของธรรมชาติซึ่งเป็นไปตามกฎของธรรมชาติในสังคมที่ห่างไกลจากมือกฎหมายเท่านั้น ในตอนเย็นของวันนั้นหลังจากแสงอาทิตย์อัสดงลับไปกับทิวเมฆไม้ทางฝั่งผืนฟ้าด้านตะวันตกบริเวณป่าซึ่งกลายมาเป็นสภาพไร่นาในเขตพื้นที่กลับคืนสู่ภาวะแห่งธรรมชาติอีกวาระหนึ่งชีวิตคนและสรรพสัตว์หลังจากที่ต่อสู้ดิ้นรนกับเรื่องปากท้องมาตลอดทั้งวันต่างก็มุ่งหน้ากลับสู่รวงรังและที่พัก เพื่อพักผ่อนออมแรงไว้สู้กับภารกิจในวันใหม่ เฮ้ยไอเริงเอ็งเก็บของพวกนี้เสร็จแล้วขับอีแตนตามหลังไปนะ ข้ากับพี่สะใภ้เองและหลานจะขี่รถเครื่องมุ่งหน้าไปก่อน นายแกละเอ่ยกับนายสำเริงน้องชาย ในขณะที่พากันเก็บข้าวของขึ้นจากนา เตรียมตัวจะกลับเข้าหมู่บ้าน เออของทางนี้เดี๋ยวข้าจัดการเองพี่แกละพาครอบครัวกลับบ้านไปก่อนเถอะไอ้ตัวเล็กยิ่งไม่สบายอยู่ข้าจะขับอีแตนตามไปเดี๋ยวนี้แหละ ระวังตัวหน่อยนะไอ้เริงหมู่นี้ข้าได้ข่าวไม่ค่อยจะดี มีคนคอยจ้องเล่นงานพวกเราอยู่ นายแกละกำชับกับน้องชายพี่ไม่ต้องห่วงข้าหรอกว่าแต่พี่แกละเหอะระวังตัวให้ดี นายแกละล้วงเอาปืนพกลูกซองคู่มือออกมาสำรวจดูความเรียบร้อยพร้อมที่จะใช้การได้ทันที เขาเหน็บมันเข้ากับชายพกกางเกงแล้วสั่งให้นางมะลิผู้เป็นเมียติดเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ เอาลูกชายวัย8 ขวบขึ้นนั่งถังน้ำมันด้านหน้า เอ็งอย่าให้มืดนะไอ้เริงปลาจะตายหมดข้าจะไปเอาน้ำขาวมารอที่บ้าน กำชับกับน้องชายเป็นมั่นเหมาะก่อนจะออกรถเครื่องออกจากที่นั่นมุ่งเข้าสู่หมู่บ้านหนองขามซึ่งอยู่ห่างจากที่นาประมาณ5 กิโลเมตรครอบครัวของนายแกละ มีเพียงนางมะลิเมียสาวและลูกชายวัย8 ขวบเท่านั้น เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในหมู่บ้าน และตำบลเขาขีริศว่าคนในครอบครัวนี้มีพฤติการที่ไม่ค่อยจะเป็นที่น่าพิสมัยสำหรับชาวบ้านนักเนื่องจากมีเบื้องหลังลึกลับซับซ้อนเกี่ยวกับการประกอบอาชีพนายสำเริงน้องชายของนายแกละก็เช่นเดียวกันแม้ว่าพฤติการของเขาไม่เป็นเหมือนพี่ชายก็ตามแต่ด้วยความผูกพันทางสายเลือดพี่น้องก็ย่อมจะต้องมีความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมร่วมกันโดยปริยาย พวกเขาทุกคน ได้รับคำสั่งจากนางสำราญแม่ของนางมะลิซึ่งเป็นแม่ยายของนายแกละให้มาช่วยกันสูบน้ำเข้านาหรือภาษาท้องถิ่นเรียกว่าไปดึงน้ำ เพื่อเตรียมการหว่านไถทำข้าวนาปี จากการสูบน้ำหรือการดึงน้ำเข้านานั้น ทำให้มีผลพลอยได้คือจับปลาที่ลอยมากับน้ำได้จำนวนมากพอที่จะเป็นอาหารเลี้ยงครอบครัวได้หลายมื้อเพียงอาหารประทังชีวิตคือปลานาเท่านั้นก็เป็นการวิเศษสุดแล้วสำหรับชาวบ้านป่าชนบท นายสำเริงขับรถอีแตนซึ่งเป็นรถเครื่องสูบน้ำดัดแปลง ต่อตัวถังพ่วงทำประโยชน์ได้อเนกประสงค์เขาขับตามหลังทิ้งระยะห่างกันกับรถเครื่องของนายแกละพี่ชายซึ่งล่วงหน้าไปก่อนประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนึกกระยิมยิ้มย่องอยู่ในใจว่าวันนี้จับปลาได้มากโขพอที่จะไปทำต้มยำแกล้มเหล้าขาวเอากันให้เคลิ้นเคลงนายสำเริงพยายามเร่งเครื่องเพื่อให้ไปถึงบ้านก่อนจะค่ำมืดแต่พลันนั้นเขาก็ต้องชะงัก เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ของพี่ชายที่พาครอบครัวล่วงหน้ามาก่อนนั้นพลิกคว่ำตะแคงอยู่ข้างทางป่าละเมาะ เอ๊ะนั่นรถพี่แกละนี่เกิดอะไรขึ้นวะ นายสำเริงถามกับตัวเองเบาๆแล้วก็จอดรถอีแตนก้าวลงไปดูใจหายวาบทันที เมื่อเห็นร่างของเด็กชายจักริดหลานชายของเหลวสีแดงเปรอะเปื้อนตามร่างกายนอนคว่ำอยู่กับรถเครื่องส่วนนางมะลิพี่สะใภ้นอนร้องครวญครางอยู่ข้างๆ พี่แกละละหายไปไหน เขาแหล่ซ้ายแหล่ขวาหันดีหันขวางอยู่ครู่หนึ่ง เพราะทำอะไรไม่ถูก ก็เหลือบไปเห็นร่างของพี่ชายนอนคว่ำหน้าเลือดโสมร่างในมือขวากำปืนพกแน่นเพียงดูด้วยสายตาก็รู้ว่าในแกละกับหลานชายพ่อลูกคู่นั้นตายสนิทแล้วส่วนนางมะลิยังดิ้นครวญครางไม่ได้สับด้วยความเจ็บปวด นายสำเริงรีบผละออกจากที่นั่นเพราะเข้าใจสภาพได้ดีว่าแม้แต่ตัวเองก็ไม่มีความปลอดภัยเสียแล้ว เข้าไปในหมู่บ้าน แล้วรีบบอกกับนางสำราญ แม่ของนางมะลิและไม่ลืมที่จะแจ้งแก่นายทองแดง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านหนองขามแห่งนั้นให้ร่วมกับเพื่อนบ้านออกมาดูที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านออกมาประมาณ2 กิโลเมตรขณะนั้น เวลาค่ำมืดลงไปทุกทีเพื่อนบ้านหลายสิบคนมามุงดูที่เกิดเหตุด้วยความเวทนา แต่ทว่าไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียวที่จะยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องนอกจากนายทองแดงผู้ใหญ่บ้านคนเดียวเท่านั้นที่เป็นธุระจัดหา สั่งให้หามร่างของนางมะลิที่นอนอยู่ในที่เกิดเหตุขึ้นรถอีแตนเพื่อนำส่งโรงพยาบาล แต่พอรถเคลื่อนเข้าหมู่บ้านเท่านั้นเอง นางมะลิก็ขาดใจตายขาอ้อมอกของนางสาวจำรัดน้องสาว เอาละนะ ทุกคนอย่าแตะต้องเคลื่อนย้ายศพรอให้เจ้าหน้าที่มาพลิกศพสอบสวนก่อนข้าว่าคืนนี้ก็มืดแล้วไปมาลำบากเพราะบ้านเราอยู่ในป่าดงตำรวจก็คงไม่เข้ามาหรอกค่ำคืนอย่างนี้พรุ่งนี้ข้าจะไปแจ้งกำนัน วิทยุเข้าไปแจ้งเหตุที่โรงพักดีกว่า ผู้ใหญ่บ้านบอกกับทุกคนพลางกำชับอีกว่าจุดไฟไว้ใครจะอยู่เป็นเพื่อนศพที่นี่ก่อนสัก 4-5 คนเพื่อนบ้านหลายคนต่างพากันหลบหน้าหนีเพราะไม่มีใครอยากจะอยู่เป็นเพื่อนผีในที่เปลี่ยวแบบนี้ ในที่สุด ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องตวาดขึ้นแล้วคัดเลือกเอาชายฉกรรจ์พรรคพวกของในแกละคนตาย และญาติของนางมะลิได้ประมาณ10 กว่าคนให้ช่วยกันเฝ้าศพก่อนจะถึงพรุ่งนี้เช้า อะไรกันวะพวกมึงแค่นี้ไม่ยอมอยู่เป็นเพื่อนศพไอ้แกละมันไอ้ที่ตอนมันยังมีชีวิตอยู่ แค่เห็นพวกเองกินเหล้าด้วยกันทุกวันพอมันตายไม่มีใครเสียสละแม้แต่จะเป็นเพื่อนศพมันแค่คืนเดียวนี่แหละนะเขาว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก เมื่อโดนผู้ใหญ่บ้านด่ากราดด้วยไม้นี้ทุกคนเงียบกริบไม่มีทางเลี่ยงเพื่อนบ้านก็จับกลุ่มก่อไฟขึ้นเฝ้าอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นเองในตอนสายของวันต่อมาผู้ใหญ่ทองแดงได้เดินทางไปยังที่ทำการกำนันตำบลเขาขี่ฤทธิ์ซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งอะไรกันวะมันฆ่ากันอีกแล้วเหรอ กำนันชุมหรือนายประชุมกำนันมือปราบคนดังเศรษฐีที่ดินแห่งตำบลเขาขี่ฤทธิ์กล่าวขึ้น อ๋อไอ้แกละนี่เองนึกว่าใคร ข้าเตือนมันแล้วนางผู้ใหญ่ไม่วายโดนจนได้แต่ลูกเมียมันก็โดนด้วยนี่สิเขาว่ามันออกจะรุนแรงไปหน่อย เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ถูกกำนันประชุม กำนันมือปราบแห่งตำบลเขาขี่ฤทธิ์รายงานเหตุเข้าไปยังสถานีตำรวจภูธรอำเภอพรานกระต่ายเมื่อเวลา 10 นาฬิกาเศษของวันที่ 24 เมษายน 2530 ในวันต่อมาร้อยตำรวจเอกสุกิจถนอมสิทธิรักษ์ร้อยเวรหนุ่มรูปหล่อฝีมือดี เป็นผู้รับแจ้งเหตุ จึงได้รายงานผู้บังคับบัญชา อันประกอบไปด้วย พันตำรวจโทศรีสุนทรสุนทรวรสารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีจารึกโสพลโพไข่สารวัตรสอบสวนพร้อมกำลังตำรวจอีกจำนวนหนึ่งร่วมกันไปสอบสวนที่เกิดเหตุเนื่องจากการติดต่อด้านเครื่องมือสื่อสารตลอดจนการประสานงานระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ของรัฐมีปัญหาในหลายๆด้าน การชันสูตรพลิกศพคนตายจึงไม่ได้บันทึกภาพเหตุการณ์ของที่เกิดเหตุเอาไว้ นอกจากการยืนยันของกำนันผู้ใหญ่บ้าน และแพทย์ประจำตำบล ที่ร่วมชันสูตรพลิกศพกับพนักงานตำรวจเท่านั้นที่บันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งตามรายงานระบุว่าคนตายที่นอนคล่อมรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ซูซูกิขนาด100 ซีซีสีน้ำเงินไม่มีหมายเลขทะเบียน คือเด็กชายจักริดอายุ8ขวบถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้าที่บริเวณศีรษะจนเสียชีวิตคาที่ริมทางเข้าหมู่บ้าน ศพที่2คือนายแกละ อายุ39ปีพ่อของเด็กชายจักริดถูกยิงด้วยปืนพกขนาด11 มม. เข้าที่บริเวณศีรษะและลำตัวรวม2นัดนอนตายอยู่ในที่นาข้างป่าละเมาะห่างจากศพของเด็กชายจักริดประมาณ15 เมตรศพที่3คือนางมะลิ อายุ32ปีเมียของนายแกละและแม่ของเด็กชายจักริดถูกกระสุนปืนลูกซองเข้าที่บริเวณหน้าอกถูกหามส่งโรงพยาบาลแต่พอนำขึ้นรถอีแตนก็สิ้นใจตายในระหว่างทางเจ้าหน้าที่ได้พบร่องรอยของคนร้ายหลายอย่างและพบหลักฐานมีปลอกกระสุนปืนลูกซอง1ปลอกและปลอกกระสุนขนาด11 มม.หรือ.45 ออโต้รวม2ปลอกตกอยู่ในที่เกิดเหตุการสอบสวนนายสำเริงอายุ28ปีน้องชายของนายแกละคนตายได้ความว่าคนตายทั้ง3ได้ออกจากบ้านพักในหมู่ที่8หมู่บ้านหนองขามตำบลเขาขี่ฤทธิ์อำเภอพรานกระต่าย ในตอนเช้าด้วยรถเครื่องมอเตอร์ไซคันดังกล่าวเพื่อพาเด็กชายจักริดไปหาหมอสถานีอนามัย ในเขตตำบลบ่อทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นเขตติดต่อตำบลเขาขี่ฤทธิ์อำเภอพรานกระต่ายจนกระทั่งตอนบ่ายของวันที่ 23 เมษายน 2530 วันเดียวกันนั่นเองคนตายทั้ง3ได้กลับมาที่นาเพื่อช่วยนายสำเริงน้องชายสูบน้ำ หรือดึงน้ำเข้านา และในตอนเย็นของวันเดียวกัน เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเศษคนตายทั้ง3ได้กลับบ้านก่อนโดยมีนางมะลิเป็นคนขับเด็กชายจักริดนั่งด้านหน้าบนถังน้ำมันส่วนนายแกละนั่งซ้อนท้ายเป็นการระวังภัยไปในตัวอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนายสำเริงขับรถอีแตนตามหลังมาพบเหตุดังกล่าวจึงได้เข้าไปในหมู่บ้านแจ้งนางสำราญอายุ59ปี และนางสาวจำรัดอายุ23ปีแม่และน้องสาวของนางมะลิพร้อมทั้งแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ออกมาดูที่เกิดเหตุขณะนั้นนางมะลิยังไม่ตาย จึงพยายามจะนำขึ้นรถอีแตนเพื่อส่งโรงพยาบาลแต่ว่าขาดใจตายเสียก่อนคดีนี้หลังจากที่เป็นข่าว และกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรได้รับรายงานจากพนักงานสอบสวนสภ.พรานกระต่าย เจ้าของท้องที่เกิดเหตุแล้วพันตำรวจโทกมลโสภารัตน์รองผู้กำกับการผู้คุมรับผิดชอบในพื้นที่ได้มอบหมายสั่งการให้ร้อยตำรวจเอกสุกิจถนอมสิทธิรักษ์ร้อยเวรเจ้าของคดีและเป็นหัวหน้าสายสืบเป็นผู้ทำหน้าที่สอบสวนและสอบสวนคดีนี้อย่างเร่งด่วน เพราะเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนและผู้บังคับบัญชาในสายงานระดับสูง เกี่ยวกับเบื้องหลังคดีสังหาร3ศพนี้พันตำรวจโทศรีสุนทรสุนทรวรสารวัตรใหญ่พรานกระต่าย และพันตำรวจตรีจารึกโสพลโพไข่สารวัตรสอบสวนซึ่งได้มีคำสั่งให้ร้อยตำรวจเอกสุกิจถนอมสิทธิรักษ์ร้อยเวรเจ้าของคดี ซึ่งทำหน้าที่สืบสวนสอบสวน เดินทางเข้าไปหาข้อเท็จจริงในป่าลึกที่เกิดเหตุ โดยได้รับความร่วมมือจากกำนันประชุม กำนันมือปราบเศรษฐีไร่อ้อย และไร่กล้วยไข่ชื่อดังของจังหวัดกำแพงเพชร ด้านการสืบสวนมูลเหตุ เกี่ยวกับประวัติของนายแกละ บ้านเดิมอยู่อำเภอโกรกพระ จังหวัดนครสวรรค์ ได้หนีภัยจากบ้านเดิมมาแต่งงานกับนางมะลิที่หมู่บ้านดังกล่าว จนมีลูกคือเด็กชายจักริดด้วยกัน ต่อมาในแกละพยายามทำตัวเป็นผู้กว้างขวางพัวพันแก๊งปล้นจี้โจรกรรมของชาวบ้าน เช่นรถอีแตน เครื่องสูบน้ำ ในท้องที่อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอเมืองกำแพงเพชร แล้วนำไปขายทางอำเภอด่านลานหอย อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย นำไปขายแล้วขโมยจากสุโขทัย กลับมาขายทางกำแพงเพชร มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งโจรกรรมของนครชุมกำแพงเพชร ที่ถูกตำรวจสภ.บางระกำ จังหวัดพิษณุโลก จับตัวได้เมื่อเร็วๆนี้ และเคยถูกเจ้าทรัพย์ไล่ยิงที่กำแพงเพชร รอดตายหวุดหวิด จนไปถูกจับกุมในข้อหาลักเครื่องสูบน้ำอีกคดีหนึ่ง เพิ่งจะพ้นโทษมาได้ 6-7 เดือน การพ้นโทษออกมาก็ใช่ว่าจะเข็ดหลาบ ปรากฏว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากของหาย เช่นเครื่องสูบน้ำและรถไถนาอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งหลวงพ่อเจ้าวาดวัดหนองสโหนเรียกตัวไปขอบิณฑบาตให้เลิกประพฤติตัว พร้อมกับให้รับสัจจะดื่มน้ำสาบานว่าจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในดงบริเวณนั้นอีก ขณะเดียวกันนายแกละก็หันไปเป็นหุ้นส่วนจัดงานสวนสนุกตามหมู่บ้านต่างๆ ด้วยการจัดภาพยนตร์ประชันกับวงดนตรี จนเป็นที่เชื่อถือของชาวบ้าน อยู่มาไม่นานก็มีของหายอีก จนครั้งหลังสุด รถอีแตนของชาวบ้านทางอำเภอไทรงาม ได้ถูกคนร้ายปล้นเอาไป ตำรวจสภ.พลานกระต่ายสืบทราบว่า หัวหน้าแก๊งคือนายแกละจึงยื่นคำขาดให้นายแกละนำมาส่งคืนเจ้าของ โดยเรื่องราวยุติกันไป ด้วยมูลเหตุทั้งหมด ตำรวจจึงตั้งประเด็นไว้2ประเด็นคือ หักหลังกันเองในแก๊งโจร เพราะขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์แบ่งปัน และประเด็นหลังคือเจ้าทุกข์ทางอำเภอไทรงาม ที่นายแกละกับพวกปล้นรถอีแตนไป อาจจะโกรธแค้น เพราะทางการสืบสวนทราบว่าทางฝ่ายเจ้าทุกข์ไม่เอาเรื่อง เพราะต้องการล้างแค้น เป็นการหักเหลี่ยมลบศักดิ์ศรีกันในวงการนักเลง ซึ่งมูลเหตุทั้งหมดมันเข้ากับรูปคดีที่ตำรวจสมมุติฐานขึ้นในที่เกิดเหตุ เชื่อว่าคนร้ายต้องการจะสังหารนายแกละ แต่ไม่เห็นมีการระวังตัว กลัวว่าจะต่อสู้ จึงได้สังหารหมดทั้งครอบครัวเพื่อตัดพยาน ครับ ร้อยตำรวจเอกสุกิจกับกำนันประชุมให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ถึงแม้จะไม่มีประจักษ์พยาน แต่ก็มีพยานแวดล้อมและหลักฐานหลายอย่าง ที่พอจะรู้เขาคนร้ายแล้ว การตายของนายแกละทำให้แผ่นดินสูงขึ้นก็จริงอยู่ แต่การสังหารลูกและเมีย มันไม่ใช่วิสัยของนักเลง เพราะมันเหี้ยมเกรียมเกินไป ราษฎรมาจากทั่วสารทิศแย่งที่ทำกินแล้วฆ่ากัน คดีที่เกิดขึ้นไม่มีใครกล้าเป็นพยาน เพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ความคุ้มครองไม่ได้ ทุกคนอยู่กันด้วยความหวาดผวา แบบตัวใครตัวมัน กฎหมายป่ามันเหมือนกันทุกแห่งหน ครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้ว มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ